กรณีซึ่งเข้าใจว่าเมื่อคืนใช่ไหมมีเป็นฉายโปรเจคเตอร์ไปที่สะพานพระรามแปดเรื่องหาเสียงเลือกตั้งนะก็ต้องต้องกราบเรียนข้อมูลอย่างนี้แต่แล้วเราก็ไม่ได้ทราบรายละเอียดเพิ่งมาเจอเมื่อเช้าเออเมื่อเช้าผมติดอยู่งานสถานทูต กับ อี ยู นะก็เลยไม่ได้ยังไม่ได้ให้ข่าวอะไรก็สรุปว่าจริงแล้วไอ้พื้นที่ก็เรียกว่าเป็น นะว่าไงนะ ได้ยินไหม คือจะมีพื้นที่สวนหลวงพระรามแปดกับพื้นที่ใต้สะพานพระรามแปดที่เป็นลานว่างอยู่เนี่ยทั้งสองแห่งเนี่ยเป็นพื้นที่ที่เราอนุญาตให้ใช้ในการหาเสียงได้เพราะว่าจริงแล้วนโยบายของเราคือพยายามเปิดพื้นที่สาธารณะให้มากที่สุดนะฮะที่จะให้ทำที่จะให้ใช้หาเสียงอ่ะเพื่อจะได้เผยแพร่เรื่องการไอ้ รณรงค์แล้วก็ให้มีพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนความเห็นกันนะทั้งสองที่นี้อยู่แล้วก็ทางเข้าใจว่าทางผู้เลือกตั้งนะก็คือท่านทิพา ทิพานันท์ โอ้ แย่แล้วเว้ยมอง มองไม่เห็น เดี๋ยวขออนุญาตไปนึงโอเคนะครับก็คือทางท่านทิพานันท์สิริชนะนะผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติได้ทำหนังสือท่านขจิตมาก็ขออนุญาตใช้สถานที่ลานริมแม่น้ำสวนหลวงพระรามแปดซึ่งเป็นสถานที่ที่เราอนุญาตให้ใช้ปราศรัยหาเสียงกันแล้วนะและก็ได้มีการเข้าใจว่ามีแนบรูปรูปรายละเอียดมา ซึ่งทางด้าน ก็คือแนบรายละเอียดซึ่งเป็นพื้นที่ที่จะ ที่จะ ขอใช้งานแล้วก็มีพูดด้วยว่าจะมีการฉายภาพข้อความ ซึ่งอันเนี้ยอาจจะเราอาจจะไม่ได้เห็นรายละเอียดนะมีตัวมีตัวเลขอยู่ซึ่งเข้าใจว่าตอนที่แล้วเราทางท่านสุพจน์ได้อนุอนุญาตไปใช่ไหม ท่านสุพจน์ก็คือเป็นผู้ว่าการสำนักงานปกครอง ก็เข้าใจว่าตอนเข้าใจว่าตอนที่เราอนุญาตไปเนี่ยเข้าใจว่าเป็นการหาเสียงปกติไม่ได้ทราบว่ามีการให้มีฉาย projection ไปบนเสาสะพานด้วยเพราะจริงแล้วตัวเสาสะพานเนี่ยไม่อยู่ในพื้นที่ที่เราอนุญาตให้ใช้หาเสียงนะครับแล้วก็ตัวสะพานเนี่ยไม่ได้อยู่ในส่วนของสวนแต่เป็นส่วนของสำนักโยธาเป็นผู้ รับผิดชอบซึ่งพอเราทราบแล้วจริงแล้วก็คง ไม่อนุญาตให้การมีการฉายนะพอเราเห็นว่าจริงแล้วการฉายบนเสาเนี่ยอาจจะมีประเด็นในแง่ที่ว่าเรื่องคนขับรถไปขับรถมาเรื่องความสนใจเรื่องพื้นที่ที่อยู่นอกที่เรากำหนดไว้ก็ได้คงได้แจ้งมาแล้วว่า คงไม่ได้อนุญาตให้ฉายตรงนี้นะแต่ว่าถ้าเกิดจะหาเสียงในพื้นที่ที่กำหนดเนี่ยก็ ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรท่านสุพจน์มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ครับก็ขออนุญาต นำเรียนอย่างนี้นะครับตามที่ทางท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับได้นำเรียน ต่อสื่อมวลชนในเรื่องการ ขออนุญาตใช้สถานที่บริเวณ สวนหลวงพระรามแปดนะครับซึ่งตรงบริเวณนี้ทางท่านผู้ว่าเองเนี่ยก็ได้ประกาศกำหนดเป็นสถานที่ สำหรับการปราศัยหาเสียงอยู่แล้วนะครับซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองหรือผู้สมัครมาขออนุญาตใช้นะครับก็กรุงเทพมหานครก็ไม่ขัดข้องนะครับแต่ก็ เงื่อนไขก็ต้องเป็นไปตามที่สำนักสิ่งแวดล้อมกำหนดของแต่ละส่วนนะครับว่าอย่างเช่นกรณีการขอใช้ค่าไฟอย่างเงี้ยนะครับ ผู้สมัครหรือพรรคการเมืองต้องรับผิดชอบเองนะครับกรุงเทพมหานครไม่สนับสนุนในเรื่องของค่าไฟนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่อง ที่แต่ละส่วนเป็นผู้กำหนดในหลักหลักเกณฑ์ของการขออนุญาตใช้พื้นที่แต่ละแห่งนะครับซึ่ง ส่วนใหญ่จะกำหนดคล้ายๆกันนะครับในเรื่องของค่าไฟต่างๆนะครับหรือหลักเกณฑ์อื่นๆเช่นในช่วงเวลาการขออนุญาตใช้นะครับอันนี้ก็จะมีเป็นหลักเกณฑ์ของแต่ละส่วนนะครับก็รายละเอียดอื่นๆทางท่านผู้ว่าก็ได้นำเรียนทางสื่อมวลชนทราบไปแล้วนะครับ